สวัสดีท่าน ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ในฐานะที่ ท่านทั้งหลายได้ชื่อว่าเป็นชาวพุทธเป็นคนดี ในสังคม ในโลกใบนี้ วันนี้ จะได้ ปรารภกับท่าน ว่าด้วยเรื่องพุทธญาณตอนที่สี่ ให้ ท่านทั้งหลาย ถ้าเราขาดความมั่นใจในการดำเนินชีวิต ขอให้ ได้ท่องคำบริกรรมว่าพุทโธเมนาโถ พุทโธเมนาโถ พุทโธเมนาโถ แปลว่าพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา พระคุณสมบัติของพระพุทธเจ้า ที่ได้บรรยายมา สามตอนนั้น ก็จะเป็นที่พึ่งของเราได้ถ้าเราปฏิบัติตาม ก็คอยเป็นกำลังใจให้ทุกคน เวลาที่เรามีความทุกข์เบื่อหน่ายท้อแท้สิ้นหวังในการดำเนินชีวิต ก็ขอให้มีกำลังใจ ให้ลูกๆทั้งหลายท่านทั้งหลาย ได้น้อมใจถึงพระพุทธเจ้า ก็จะช่วยกำจัดอุปสรรคของชีวิตได้ เพียงเราน้อมใจเราไม่ปฏิบัติตาม ก็ยังเป็นที่พึ่งของเราไม่ได้ เราจะต้องปฏิบัติตนเองให้เจริญด้วยกายวาจาและใจ ด้วยการน้อมนำเอาพระคุณสมบัติของพระพุทธองค์มาสอนใจตนเอง เตือนสติตนเองอยู่เสมอ ดังที่ท่านโบราณบัณฑิตได้กล่าวไว้ใน อุบาลีวัฏสูตรคหปติวรรคอีกปริยายหนึ่งว่า พระพุทธเจ้าทรงเป็นอิสิสัตตมะ คือทรงเป็นพระฤาษีองค์ที่เจ็ด พระองค์ทรง บำเพ็ญความเพียรทรงธรรมเป็นแบบอย่าง เป็นผู้ที่ประเสริฐ ทำความดีให้ปรากฏสร้างบุญกุศลบารมีทุกอย่างให้เด่นชัด เราก็ลองทำความดีอะไรสักอย่างให้ปรากฏในจิตของตนเช่น สร้างความกตัญญูให้ปรากฏ แสดงความเคารพต่อผู้มีพระคุณให้ปรากฏอย่างนี้เป็นต้น เราก็จะได้ชื่อว่าเป็น ผู้ปฏิบัติแบบอริยะคือผู้ประเสริฐ ให้ลูกทุกคนเข้าใจว่า พระพุทธเจ้านั้น ทรงกระทำทุกอย่าง ทรงทำทุกอย่างเพื่อ ให้สัตว์โลกได้พ้นจากความทุกข์อย่างแท้จริง ให้ ลูกได้คิดว่าความคิดทุกอย่างที่กลั่นออกมาจากจิตใจที่สะอาด ไม่มีมลทินไม่มีเครื่องเกาะติด ก็เป็นอริยะของเราเอง ข้อที่สอง พระพุทธเจ้าได้ชื่อว่าเป็นอกุหะคือเป็นผู้ไม่ลวงโลก คำว่าไม่ลวงโลกเนี่ยทรงทำเป็นแบบอย่างดี พระองค์ทรงทำเป็นแบบอย่างดีเยี่ยมมาตั้งแต่ เรียกว่าถึง สองพัน กว่าปีมาแล้ว เวลาที่ เรานึกถึงพระองค์ท่านก็ขอให้เรามานึกถึงตัวเราเอง เวลาที่ลูกจะทำอะไรไม่ควรที่จะลวงตัวเอง ไม่หลอกตนเองไม่หลอกผู้อื่น บางทีเราไม่หลอกตนเองว่าเราเป็นคนสวยเป็นคนรูปร่างหน้าตาดีเป็นคนมีวิชาความรู้ดีเป็นคนเก่งเป็นคนขยัน หรือบางทีเราก็หลอกตนเองและผู้อื่นว่าฉันมีเงินฉันมีชื่อเสียงฉันมีคนนับถือมาก ฉันมีบริษัทมีบริวารมาก บางครั้งเราก็หลอกตนเอง เวลาลูกทำอะไรก็ขอให้อภัยตนเองอยู่เสมอ จะทำให้ลูกมีนิสัยเห็นแก่ตัวมากขึ้นอยากได้มากขึ้นเอาเปรียบคนอื่นมากขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาลูกทำผิดไม่ควรที่จะให้อภัยตัวเองบ่อย ถ้าคนอื่นทำผิดต่อเราก็ให้อภัย แต่ถ้าเมื่อเราทำความผิดบ่อยๆให้อภัยตนเองเราก็จะหลอกตนเองมากขึ้นมากขึ้น และต่อไปเราก็จะสามารถเป็นผู้ลวงโลกได้ เพราะฉะนั้นลูกอย่าหลอกตนเองในทุกเรื่อง ควรที่จะตำหนิตนเองอยู่เสมอเตือนตนเองอยู่เสมอมีสติเตือนตนเสมอ และเราก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ลวงตนเองไม่ลวงโลก ข้อที่สามเตวิชะ ก็คือพระพุทธเจ้าทรงไตรสิกขา ทรงเป็นต้นแบบต้นบุญต้นกุศลอย่างดีเลิศ ถ้าลูกอยากจะเป็นคนดีเลิศลูกต้องหมั่นรักษาศีล เจริญสมาธิให้มากและเจริญปัญญาให้มาก ข้อที่สี่ทรงชื่อว่าพรหมปัตตะคือทรงถึงความเป็นผู้ประเสริฐ พระพุทธองค์ทรงทำเป็นแบบอย่างแล้ว ลูกควรฝึกตนเองให้เป็นผู้ประเสริฐบ้าง ที่พูดนี้ไม่ได้หมายความว่าให้เอาตัวของเราไปเปรียบ พระพุทธเจ้า เพียงแค่ลูกรักษาศีลห้าหรือศีลแปดให้บริสุทธิ์ ในโอกาสอันสมควร วันนี้เราทำความดีแล้วความดีนั้นแหละเป็นสิ่งประเสริฐไม่มีวันเสื่อมหรือว่าสูญหาย เราก็ควรที่จะ เป็นผู้ประเสริฐบ้างประพฤติพรหมจรรย์ในโอกาสอันสมควรบ้าง ข้อที่ห้าทรงเป็นนหาตกะคือทรงล้างกิเลสหมดแล้ว พระพุทธองค์ทรงทำเป็นแบบอย่างอันเลิศแล้ว ลูกควรฝึกฝนจิตของตนให้หมดจดบ้าง เอาศีลเป็นสะพานเอาทานเป็นเสบียง เอาศีลเป็นสบู่ล้างกายเอาสมาธิเป็นสบู่ล้างจิต เอาปัญญาเป็นสบู่ล้างความโง่ แล้วเราก็จะมีความสุขใน โลกใบนี้มีความสุขในอัตภาพนี้ได้อย่างไม่ต้องสงสัย ข้อที่หก ปะทกะ พระพุทธองค์ทรงฉลาดประสมอักษรให้เป็นบทคาถา มีพระพุทธภาษิตมากมายชวนให้คิดชวนให้ปฏิบัติตามได้ง่ายเมื่อปฏิบัติตามแล้วสามารถพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้ ประการที่เจ็ดพระพุทธเจ้าทรงชื่อว่าปัสสัทธะ ก็คือทรง สงบระงับแล้วลูกควรที่จะ ทำจิตของตนให้สงบระงับคือจิตที่เปี่ยมสุขระงับทุกข์ได้ มีความทุกข์เกิดขึ้น เราก็ระงับความทุกข์นั้นได้ เวลามีความสุขเกิดขึ้นเราก็ระงับความสุขนั้นได้ไม่หลงในความสุขนั้นมากไป มีคำที่ โบราณบัณฑิตได้กล่าวไว้น่าฟังว่า ยามสุขอย่าเหลิงใจเตือนตนไว้ทุกข์ต้องมา ยามโศกเศร้าเคล้าน้ำตาปลอบใจว่าสุขต้องมี ยามเจ็บปวดเกิดมีทุกข์เหมือนความสุขจะไม่มี ยามอยู่เย็นเป็นสุขดีเหมือนไม่มีทุกข์อยู่เลย ลูกควรที่จะ ระงับจิตของตนเวลาที่เรามีความสุข ไม่ให้ติดในความสุขมากเกินไป ควรที่จะระงับความทุกข์ของตนไม่ให้ทุกข์ มาทับถมจิตเรามากเกินไป จิตยับยั้งจิตหยุดจิตไม่กำเริบ และลูกก็จะสงบระงับได้ สังเกตดูถ้าเรา มีจิตยับยั้งที่เราจะไม่ทำผิดทางกาย ทำผิดทางวาจาและทำผิดทางใจ มีจิตหยุดคิดที่จะไม่ทำความผิด ใดๆที่มันเป็นความผิด ต่อหน้าและลับหลัง มีจิตไม่กำเริบเมื่อคนอื่นมาด่าเราเอาเปรียบเราคดโกงเราต่อว่าเรา ถ้าทำได้เช่นนี้ลูกก็จะได้ชื่อว่าเดินตามรอยเท้าพ่อเดินตามรอย พระบาทของพระพุทธเจ้า ประการที่แปดเวทิตะ วิทิตะเวทะพระพุทธองค์ทรงมีพระญาณอันรู้แล้วคือรู้อดีตปัจจุบันและอนาคต ทำอย่างไรเราถึงจะรู้อดีตเราไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจอดีตให้มาก เราทำปัจจุบันให้มันดีที่สุดเอาอดีตที่เคยผิดพลาดนั้นเป็นบทเรียน เอาอดีตที่ดีๆนั้นก็มาเป็นบทเรียนสอนใจในปัจจุบัน เมื่อเราทำปัจจุบันให้ดีให้งามทางกายวาจาและใจ อนาคตก็จะงามไปด้วย เรียกว่าอนาคต จะดีจะชั่วอยู่ที่ปัจจุบันที่เราทำอนาคตจะสดใสอยู่ที่ปัจจุบันที่เราทำอนาคตจะ อับเฉา จะไม่มีอนาคตก็อยู่ที่ปัจจุบันที่เราทำนั่นเองเพราะฉะนั้น ให้ลูกพยายามรู้ตนเองให้มาก ประการที่เก้าปุรินททะ พระพุทธเจ้าทรงให้ธรรมทานก่อนใครอื่นทั้งหมด ลูกทั้งหลายการให้ธรรมะเป็นทานนั้นย่อมชนะการให้ทั้งปวง ถามว่าการให้ธรรมะเป็นทานนั้นทำอย่างไรเราจะต้องบริจาคเงิน ซื้อหนังสือธรรมะ สร้างหนังสือธรรมะบริจาควัดโน้นวัดนี้หรือไม่ใช่ เพียงแค่เราให้ตนเองมีธรรมะเนี่ย เป็นทานดีที่สุดเรียกว่าชนะใจตนเองชนะอื่นหมื่นแสนในโลกล่าไม่เท่ากับชนะใจตนเอง ชนะอื่นกลับมีแพ้มีชนะแต่ชนะใจตนเองไม่มีคำว่าแพ้เลย ให้ตนเองมีธรรมะบ้างให้ตนเอง มีศีลบ้างให้ตนเองมีภาวนาบ้างส่วนมากเราไม่เคย ให้ทานตัวเอง เราให้แต่วัตถุทานธรรมทานเราไม่เคยให้ เราอาจจะรู้ธรรมะหลายๆรู้แต่เราไม่เคยทำตามความรู้ที่เรามีธรรมะเลยเรารู้ว่าฆ่าสัตว์เป็นบาปเราก็ยังฝืนฆ่าอยู่ดีเรารู้ว่าการขโมยทรัพย์เราก็ยังขโมยเรารู้ว่าการผิด สามีคนอื่นภรรยาคนอื่นว่ามันผิดแล้วเราก็ยังฝืนทำผิดอยู่ดี เพราะฉะนั้นให้ตนเองมีธรรมะบ้าง เราก็จะได้ชื่อว่าเป็นการให้ เกิดความชนะในจิตใจ มากไปกว่านั้นเมื่อเรามีธรรมะมากๆเราก็สามารถเอาธรรมะของเรานั้นไปให้คนอื่นได้ถึงเราจะไม่ให้คนอื่นคนอื่นเห็นเราปฏิบัติธรรม เขาก็ปฏิบัติธรรมตามเรานั่นแหละเป็นการให้ธรรมะ ถ้าเราปฏิบัติดีคนอื่นปฏิบัติดีตามเราเป็นการให้ธรรมะ ถ้าเราพูดดีคนอื่นพูดดีตามเราเป็นการให้ธรรมะถ้าเราคิดดีคนอื่นคิดดีตามเราเป็นการให้ธรรมะเข้าใจนะลูก พยายามทำตนให้เป็นคนมีความดีก่อนทำตนให้เป็นคนมีธรรมะก่อน แล้วลูกก็จะได้ชื่อว่ามีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งได้ สุดท้ายก็คือข้อที่สิบคือสักกะพระพุทธเจ้าได้ชื่อว่าเป็นสักกะหรือสักโก ทรงองค์อาจสามารถ คือมีความสง่างาม พระพุทธเจ้าสง่างามทำได้ทุกอย่าง ถ้าลูกเป็นผู้สง่างามทำความดีได้ทุกอย่างทำความดีได้ทุกที่ทำความดีได้ทุกเวลาทำความดีได้ทุกสถานะ ลูกจะมีความสุข ความสามารถที่เกิดขึ้นที่ลูกมีความสามารถนั้นก็จะคอยเป็นเกราะป้องกันตัวเป็นรั้วกำบังภัย ทำให้ลูกกล้า ที่จะแสดงออกกล้าที่จะพูดกล้าที่จะคิด กล้าที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุข ไม่ว่าลูกจะเป็นอะไรก็ตามเป็นให้มันดี สมกับที่เราเป็น ภาวะในความเป็นของเรานั้นทำให้มันดี เราจะเป็น ใครมาจากไหนไม่สำคัญปัจจุบันเราเป็นให้มันดี คนบางคนส่วนมากเป็นไม่เป็น เป็น เป็นลูกคนรวยแต่เป็นไม่เป็น เป็นลูกคนจนเป็นไม่เป็นเป็นคนรูปร่างหน้าตาดีแต่ก็เป็นแล้วก็เอาความเป็นผู้มีรูปร่างหน้าตาดีนั้นเป็นทำลายคนอื่นอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าเป็นไม่เป็น คำว่า สง่างามเนี่ยหมายถึงสักโกคือเป็นผู้องอาจสามารถที่จะทำความดี องอาจสามารถที่จะ นำเอาพลังความดีทั้งหลายทั้งปวงของเรานั้นไปช่วยเหลือคนอื่นได้ และที่สำคัญ เราจะต้องสามารถดูแลตนเองได้ดีก่อน สามารถรักษากายรักษาจิตของเราให้ดีก่อน เวลาเรามีความทุกข์เรากำหนดรู้ทุกข์ว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แล้วเราก็กำหนดรู้ทุกข์แล้วเราก็จะไม่ทุกข์อีก สิ่งที่จะสยบความทุกข์ได้ก็คือสติ สติมาปัญญาเกิดสติเตลิดปัญหาก็ตามมาถ้าสติมีปัญญาของเราก็เกิด เพราะฉะนั้นลูกควรที่จะทำจิตของตนเองนั้นให้มีสติให้มากที่สุด ต้องเข้าใจว่าสติตัวเดียวแก้ปัญหาได้ทุกอย่างและก็เป็นเครื่องป้องกันความผิดพลาดได้ทุกอย่าง สำหรับเรา ในโอกาสนี้ก็ขอให้ลูกทุกคน ได้ มีความสุขในการใช้ชีวิต สมกับที่เราเป็น มีความสุขในการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ใช้อัตภาพใช้ร่างกายใช้จิต วิญญาณของเรานี้ทำความดีให้มากที่สุด แล้ว มรรคผลนิพพาน ก็จะอยู่ไม่ ไม่ไกลเกินเอื้อมไม่ไกลเกินฝันอย่างแน่นอน ท้ายที่สุดนี้ขอให้ลูกทุกคนจงเป็นผู้โชคดีในการดำเนินชีวิต ทั้งทางโลกและทางธรรม ตลอดไป เจริญพร